น้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้าวันนี้น้องอ้อยจะพาทุกคนมาเสริมสวยค่ะร้านเสริมสวยนานาซาลอนเนาะน้องขนุนคนสวยนัดน้องไว้แล้วนะ เราไปเสริมสวยกันเลยค่ะทุกคน เจอกับน้อยอีกแล้วค่ะ รีวิวร้านทำผมนะคะบำรุงเคราตินสดค่ะพี่น้องอันนี้หนีบอย่างเดียวนะทุกคนนะผู้หญิงก็อยู่สวยค่ะ สวยตามงบเฮาเนาะค่ะ มีกี่ร้อยกี่พัน อันนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ พี่น้องน้องขนุนคนสวยเนาะเป็นลูกค้าน้องเพราะว่ามันไกลบ้านค่ะพี่น้องเนินกระปอกเนาะเลยวัดประชุมมิตรไปนะทางซิลงไปหาดน้ำดินค่ะ ทุกคนแวะไปอุดหนุนน้องได้นะคะ ใน Facebook นานาซาลอนค่ะ เนินกระปอกค่ะพี่น้องหน่อยฝากช่องหน่อยพากินพาเลาะในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย